สวัสดีครับผม KBT Channel เคียนบ้าพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวที่สวนสัตว์เชียงใหม่ในวันฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกัน แต่ว่าถ้าเกิดฝนตกหนักมากเราใช้รถกอล์ฟในการขับ แล้วก็ดูสัตว์ต่างๆนะครับ
Let's go.
นี่มีหมอกด้วยนะครับ พอฝนตกเราก็เจอหมอกเลย นี่น้ำตกบรรยากาศดีมาก บนรถนี่ครับที่นี่เขาก็มีรถให้เช่าด้วยนะครับ เป็น รถของสวนสัตว์นะครับ เป็นรถกอล์ฟก็มีคนขับนะครับ แล้วก็มีคนนั่ง นี่เวลานั่งรถเราก็มาดูบรรยากาศต่างๆได้ เป็นบรรยากาศป่าบรรยากาศสัตว์อะไรก็ลงไปดูได้นะครับ แล้วก็มีที่จอดรถลงไปดูสัตว์เลยก็มี นี่หลังจากที่เรามาที่เรียกเราก็มาเจอซุ้มยีราฟนะครับ
Look behind me. There's a tall giraffe right there.
นี่ ยีราฟกำลังกิน
Wow.
ใบไม้นะครับ ข้างๆก็มีตัว ตัวสัตว์ประหลาดๆด้วย ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัว waterbuck นะครับ แล้วก็วันนี้เรามาเดินเที่ยวสวนสัตว์ฝนตกบรรยากาศดีมาก นี่นี่เป็นสุนัขจิ้งจอกหูค้างคาวนะครับ มีสุนัขจิ้งจอกหูค้างคาวหลบอยู่ด้านในด้วย
That ear fox is there.
นี่ออสติกนกกระจอกเทศนะครับ มีอยู่สองตัว สวนสัตว์เชียงใหม่นี่ก็ดีมากเลยนะครับ เป็นอะไรคล้ายๆป่าดี แถมฝนตกด้วยเหมือนเดินป่าเลยนะครับ อันนี้นั่งรถนำเที่ยวสวนสัตว์นะครับคนละยี่สิบห้าบาทก็คล้ายๆการนั่งรถบัสนะครับ มีตัวบุ้งด้วย ตัวบุ้งนะครับ เดินอยู่ที่พื้น ใครมาก็ระวังด้วย เพราะถ้าเกิดโดนแล้วมันจะคัน ในวันฝนตกโคอาล่าก็นอนสบายเลยนะครับ ตรงนี้โคอาล่านอนอยู่บนต้นไม้
มา
นี่โคอาล่ามีสองตัวนะครับหลับทุกตัวเลย นี่บรรยากาศฝนตกล้อโยนภูเขานะครับ แล้วก็ดูวิวบนภูเขาได้ แล้วก็เราอาจจะถ่ายไม่ครบทุกที่ถ่ายได้แค่ที่ในร่มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันจะพังนะครับเนื่องจากฝนตกหนักมาก นี่เราก็มาถึงโซนลิงอุรังอุตังแล้วนะครับ หลับสบายเหมือนเราเลยอ้าขยับแล้ว น่าจะกำลังกินข้าวอยู่นะครับ นี่นี่ก็ เป็นพวกกวางนะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็มีควายด้วย สวนสัตว์ที่นี่เขาแบ่งเป็นโซนๆนะครับ เหมือนสวนสัตว์ปกติเลย นี่ตรงนี้ได้เป็นพวกวัวกระทิงนะครับ ส่วน ตัวที่เหมือนกินอะไรอยู่บนพื้นตรงนั้น คือกวางตัวเล็กๆนะครับ แล้วด้านหลังนั้นก็น่าจะเป็นควายนะครับ อุ้ยวัวน่ากลัวจัง
วันนี้ฝนก็หยุดแล้วสัตว์ก็ออกมากินอาหารเต็ม
นี่นะครับ บ่อน้ำแห้งเลยขนาดฝนตกก็ยังแห้ง
อันนี้เป็นเอลนีโญ
นี่แพนด้าแดงนะครับ นอนอยู่เลย นี่นะครับแพนด้าแดงเป็นสัตว์ตัวเล็กที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ นี่เสียงนี้เราได้ยินบ่อยๆนะครับ นกเงือกนะครับดูดินกเงือกกำลังกินน้ำ เสียงเหมือนหมา อืม นี่หลังจากมีสัตว์เขาก็มีป้ายต้นไม้ดูนะครับอย่างเช่นนี้เป็นต้นมะพอกนะครับ นี่นะครับ เต่ายักษ์อัลดาบรานะครับ ตัวใหญ่มาก อายุยืนด้วยตั้งร้อยห้าสิบปีเนี่ย ตรงนู้นก็เป็นทางเดินประหลาดประหลาดน่ากลัวมากเลยนะครับ มีไฟแดงๆด้วย นี่นี่เป็นตัวเต่ายักษ์อัลดาบรานะครับ กินเสียงดังมาก ได้ยินเสียงกินด้วย โอเคป่ะ โอ้อ๋อจระเข้ ไหน ไหนอะ ไม่เห็นนะ โอ้โห ตัวใหญ่จัง โอ้อยู่ใต้น้ำด้วย พี่นัทงู นี่เต่า เต่าตัวเล็กเมื่อกี้เต่าตัวใหญ่ นี่ จระเข้ นี่ต่อไปเราก็มาดูเพนกวินกันเพนกวินฮัมโบ อุ้ยเพนกวินตด มีสไลเดอร์ให้เพนกวินเล่นด้วย อย่างนี้เป็นที่เล่นของเพนกวินอีกที่หนึ่งนะครับ นี่เพนกวินแต่ละตัวก็มีขนาดไม่เท่ากันนะครับ นี่คิงเพนกวินตัวใหญ่สุดเลย นี่แล้วก็ตัวใหญ่ที่สุดคือเพนกวินจักรพรรดินะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเซน ใหญ่มาก แล้วก็ตัวเล็กก็มี little penguin นะครับ ตัวเล็กมาก สามสิบห้าเซน นี่จุดชมวิวนะครับ สวยงามมาก เห็นทั้งป่าทั้งเมือง นี่เราก็มาให้อาหารช้างนะครับ
หลบหลบทำอย่างนี้มันข้ามคนดูนะ
อุ้ย
Boy, you can feed elephant and the children. We better feed one. Here, mama elephant.
ช้างกินเยอะจัง
Oh, poor son. ตัวใหญ่
ช้างกินกล้วย
แล้วลูก
อ้าวอ้าวตก
ยื่นดีๆสิ
อดเลย
เลยเคนอะไรยื่น
กล้วยมันในนี่กล้วยมันให้ยาก อันนี้แอปเปิ้ล มันต้องใส่ให้พอดีร่องงวงไง
ช้าช้าช้า ช้าช้างน้อยอิ่มยัง
อิ่มแล้ว ช้างที่เมื่อกี้เราให้อาหารมาคือช้างเอเชียนะครับ เป็นอย่างนี้เลย นี่เราก็เดินเที่ยวมาไกลมากนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงทางเข้าแล้ว ตรงนี้เป็นจิงโจ้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูลิงนะครับ นี่เป็นจิงโจ้แดงกำลังกระโดดอยู่เลย นกฟลามิง นี่นะครับ นกฟลามิงโก้นะครับ
Pink flamingo.
นี่ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาทั่วสวนสัตว์แล้ว นี่ตรงนี้เป็นที่เช่ารถที่แรกของเรานะครับ แล้วก็ขับพาวนไปดูสัตว์ทั่วสวนสัตว์เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม KBT Channel เคนว่าพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็พามาเที่ยวที่ Air Diamond Cafe นะครับ เขียนอยู่ตรงนั้นนะครับ มันก็คือ เป็นร้านที่เป็นเครื่องบินใหญ่ ๆ เลยนะครับ เป็นร้านสำหรับคนที่ชอบเครื่องบินนะครับ เป็นคาเฟ่ธรรมดาแบบขายน้ำขายอาหารอะไรอย่างนี้แหละครับ อันนี้เป็นของร้าน Black Canyon แต่เขาตกแต่งให้มันดีนะครับ แล้วก็นี่ไม่ได้มีอยู่ลำเดียวแต่ว่าด้านหลังก็มีนะครับ เป็นเครื่องบินแบบรุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็มีรถทหารด้วย นี่นะครับเราก็มาซื้ออะไรที่คล้ายๆเป็นตั๋วอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาอาหารขึ้นไปกินได้นะครับ เขาจะมีให้เลือกเครื่องดื่มด้านหลัง อันนั้นน่าจะเป็นเครื่องบินที่แบบใช้แล้วแล้วแบบ มันเก่ามากเขาเลยปลดทิ้งนะครับ
An Airbus A three thirty, an old one from the nineties or two thousand, I don't know.
อ้าว ตรงนี้เป็นที่นั่งพักข้างล่าง ใครไม่อยากไปนั่งกินข้างบนก็มานั่งกินตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่เขาก็จะมีประวัติเครื่องบินให้อ่านด้วยอย่างเช่น เครื่องบินนี้มีชื่อพระราชทานจากรเก้าว่าลำปลายมาศนะครับ แล้วก็ นู่น เป็นเครื่องของการบินไทย ได้มาตอนปี สองห้าสามแปด เป็นเครื่องบินลำใหญ่แล้วก็มีคุณสมบัติต่างๆนะครับ มาอ่านเอาได้ ตอนนี้เรากำลังมาขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับ เราขึ้นเครื่องบินกับพี่ผมนะครับ
Let's go.
นี่เขาให้ขึ้นเฉพาะคนที่ซื้อตั๋วนะครับ เนี่ยตั๋วอย่างเงี้ย เรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ
Let's go.
พร้อมแล้วครับ ที่นี่ก็เหมือน ร้านอาหารปกติเลยนะครับ แค่เหมือนเป็นเครื่องบินเฉยๆ
So hey, where are we flying to? หมายความว่า เราบินไปประเทศไหนครับ
นี่ อันนี้เป็นเสื้อชูชีพที่เขาให้มาทดลองใส่นะครับ เป็นเสื้อชูชีพที่ ใช้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนี่แอร์โฮสเตสเอามาให้ดูนะครับ
Let's go to the cockpit.
เอาไปด้านหน้ากัน นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นที่ของกัปตันคนที่หนึ่งกับคนที่สองนะครับ
Look at me.
นี่
Look at me. I'm the captain now.
แล้วก็อันนี้เป็นการจำลองของจริงเวลาบินก็แบบมีปุ่มมีอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าเขาไม่ใช้
Ken, let's go.
ไป นี่เรามาใกล้ๆเครื่องบินเลยนี่แบบโอ้โหใกล้เครื่องบินมากเลยนะครับของจริงอยู่ใกล้ๆนี้ไม่ได้นะ แล้วก็ด้านหลังตรงนู้นจะมีบ้านกลับหัวด้วยนะครับประหลาดมาก นี่เห็นไหมครับบ้านสีฟ้า เครื่องยนต์ของเครื่องบินนะครับ เป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับ เรามาดูใกล้ๆอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูบ้านกลับหัวกัน นี่นะครับเป็นบ้านหัวทิ่มนะครับ เห็นไหมครับ รถก็คว่ำกับหัวนะ เราเข้ามาในบ้านนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ไม่เดินเที่ยวครบนะครับ ทั้งไปเครื่องบินด้านหลังตรงนู้นมา แล้วก็ได้มาดูบ้านกับหัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สนุกดีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาที่ร้านอาหารที่สมัยก่อนไม่เคยเป็นร้านอาหารลับนะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เป็นร้านโอ้กระจูนะครับ ร้านนี้มีที่กรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นสาขาแรกอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ อยู่ที่สันทราย จริงๆแล้วร้านอาหารจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นร้านอาหารอยู่ข้างใน มีหลายร้านเลย แต่ว่าเพราะว่าตรงนี้จะเป็นสวนด้านหลังนะครับ มีการตกแต่งดีมากนี่ถ้าเราเข้ามาในสวนนะครับ ก็จะมีต้นไม้ดอกไม้อะไรตรงนี้เป็นสวนเนี่ยเขาประดับก่อนนะครับ ความจริงแล้วสวนเขาปลูกผักจริงๆอยู่ด้านหลังนะครับ ที่นี่ก็ทำบรรยากาศดีมาก อันนี้ก็เป็นผลไม้ประหลาดๆนะครับนี่ครับเป็นอุโมงค์ใส่ผลไม้นะครับ เป็นผลไม้ฟักทองนะครับ เป็นผลไม้ฟักข้าวนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าแก๊กฟรุตนะครับ นี่ก็เป็นแปลงผักหลังร้านนะครับ นี่ อันนี้ผักที่นี่เขาปลูกเองแล้วก็เก็บแล้วก็ไปใส่ในจานทำเป็นข้าวนะครับ ร้านนี้เขาเป็นร้านขายพวกสเต็กอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็ผักตรงนี้ที่เขาปลูกเองมาประดับใส่จาน แล้วก็ผักในนี้มีอีกหลายที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่มีที่ให้เด็กเล่นด้วยนะครับ ที่เล่นน้ำ นี่เขาก็มีการมาทำปลูกผักปลูกอะไรเลยนะครับ นี่มีคนปลูกด้วย ร้านโนวาจูเขาใช้ผักจากสี่ที่เลยนะครับ เป็น ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ